สวัสดีค่ะใหม่สูงค่าเรามารู้จักพี่น้องชาวไทยใหญ่และข้อมูลพื้นฐานของชาวไทยใหญ่กันนะคะ ไทยใหญ่มีถิ่นฐานตั้งเดิมในรัฐ shan ประเทศเมียนมามณฑลยูนนานของประเทศจีนแคว้นอัสสัมของประเทศอินเดียและภาคเหนือของประเทศลาวปัจจุบันตั้งถิ่นฐานอย่างหนาแน่นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ในอดีตชาวไทยใหญ่มักตั้งถิ่นฐานในที่ราบหุบเขาที่มีแม่น้ำไหลผ่านมีการดำรงชีพด้วยการปลูกข้าวบนพื้นราบคนกลุ่มนี้มีองค์ความรู้ในการสร้างเหมืองฝายการรักษาโรคด้วยหมอสมุนไพรหรือสลายยาในขณะเดียวกันยังมีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นนอนในงานปอยส่างลองหรืองานบวชสามเณรเพื่อสร้างมหากุศลให้แก่บิดามารดาไตหรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อไทยใหญ่โดยความหมายของคำว่าไตนั้นหมายถึงคนขณะที่ชื่อเรียกไทยใหญ่นั้นเป็นชื่อที่คนไทยภาคกลางใช้เรียกคนไตหรือกลุ่มคนที่อยู่ในลุ่มน้ำสาละวินส่วนชื่อเรียก